สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ มีข่าวข่าวว่าเสี่ยโป้โดนลอบฆ่า ทนายออกมายื่นหนังสือ ที่กระทรวงยุติธรรมนะครับจริงๆแล้วก็จะไปยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรี แต่รัฐมนตรีไม่ว่างก็เลยส่งที่ปรึกษาลงมารับหนังสือ ใจความก็คือว่าเสี่ยโป้โดนลอบฆ่ามีนักโทษชายคนหนึ่ง เอาเหล็กยาวๆนะ มาแทงเสี่ยโป้ต้นปีที่แล้ว ต้นปีนะนี่แม่งกลางปี กลางปีแล้วนะ เพิ่งมารู้ว่าโดนลอบฆ่า <laughs> ผมฟังดูแล้วผมก็ขำมากๆ คือเสี่ยโป้นี่ติดคุกอยู่ที่บางขวางนะครับ จริงๆแล้วบางขวางนี่ไม่สมควรที่จะให้เสี่ยโป้ไปติดคุกหรอกครับเพราะมันไม่สมศักดิ์ศรีอะไรเลย บางขวางต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดห้าสิบปีขึ้นไปพอดีเสี่ยโป้โดนคดีพนันออนไลน์แล้วก็คดีฟอกเงิน ก็เลยต้องไปอยู่ที่นี่ ก็ไปอยู่กับพวก ประหารชีวิต ตลอดชีวิตทั้งนั้นเลยส่วนมากพวกนี้พวกฆ่า พวกฆ่าฆ่าฆ่าพวกจ้างวานฆ่า ที่อยู่ที่บางขวางนะครับ เสี่ยโป้ก็ได้รับ ได้รับ อภิสิทธิ์ ได้ขึ้นชั้นมาอยู่บางขวาง ที่ผมรู้มานะครับเสี่ยโป้อยู่ในคุกเสี่ยโป้กลางนะ คือคนมีเงินอยู่ในคุกมันก็กว่ากลางนะ มีเงินอยู่ในคุกก็สบาย แต่สำหรับผมนะผมบอกว่าผมจนจนอยู่นอกคุกผมว่าสบายกว่า กลาง เพราะว่ามีเงินมีลูกน้องเดินล้อมหน้าล้อมหลัง และคนที่ประแทงนี่มันคือชื่อพินโย กรณีนี้ทางเรือนจำตัดสินไปแล้วนะ เป็นการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน ไม่ได้มีอะไรอยู่ๆมันมาโผล่อย่างนี้ได้ไงผมก็เลยชงนผมเลยงงเพราะเสี่ยโป้จริงนี่มันไม่ใช่นักเลงนะ เสี่ยโป้มันเก่ง อยู่กับคนคนเดียวก็คือวันอยู่บำรุงครับแต่ก่อนเป็นลูกกระจอกวันอยู่บำรุง ใจถึงพึ่งได้ เขาจะมีสมัครพรรคพวกเยอะแยะ ไม่ใช่พวกนักเลงนะพวกตีหัวหมาด่าแม่แจ็คเนี่ย เยอะแยะ เสี่ยโป้ก็อยู่ตรงนั้นไปยืนคุยกับวันอยู่บำรุงต้องยืนกลุ่มกระโปกอ่ะ ตอนนี้ไอ้พวกตลกก็เหมือนกัน ไปยืนคุยกับวันอยู่บำรุงก็ยืนคุมกระโปกอ่ะยกให้วันอยู่บำรุง เป็นหัวหน้า เสี่ยโป้มันปีนเกลียวเพราะว่ามันหาเงินเยอะนะคือไอ้พวกเนี้ยเวลาจะหาเงินมันก็ต้องหาทุกวิถีทางทุกเรื่องที่เป็นเงิน อย่าไปบอกเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก็ต้องมี back back แล้วมันก็ บอกว่าวันนะบิดบิดเงินมัน ในภาษานักเลงบิดก็คือโกงเขาอะเบี้ยวเขาอะบิดเงินมันแล้วมันก็เลยประกาศศักดา แล้วมันก็ไปเกาะ สันทนะ สันทนะเป็นลูกพี่ ให้เป็นแบ็คตอนนั้นคนก็กลัวสันทนะ สันทนะที่เขาจะเดินสายตามบ่อนไม่ได้ไปเล่นนะไปเยี่ยมเยียน ไอ้ <laughs> สันทนะที่โดนชูวิทย์ท้าต่อยอะ ไปเยี่ยมเยียน ไอ้เสี่ยโป้ตอนมีเงินได้เงินเยอะเยอะเยอะก็ทำเป็นพ่อพระใจบุญบริจาคเป็นล้าน บริจาคนู่นบริจาคนี่แล้วพยายามจะไปเกาะกระแส คุณบินบรรลือฤทธิ์แต่ตอนหลังคุณบินเขารู้ทัน เขาก็ถีบหัวมันออกมา การไปอยู่ในคุกไปกลางก็คงจะไปขัดหูขัดตาคงไป ไปเบ่งกับเจ้าพ่อที่อยู่ในคุกหรือเปล่าเขามีขาใหญ่อยู่ หรือไม่ก็ไปเบ่งกับผู้คุมหรือเปล่า มีหลายคนนะที่ผมได้ข่าวมาอย่างโจ้ผู้กำกับโจ้นี่ก็เบ่งกับผู้คุมถือว่าตัวเองใหญ่โต มันมีไม่ใช่ไม่มี ส่วน ไอ้ที่มีการลอบฆ่าอะไรมันไม่น่าจะมีแล้วนะมันหมดสมัยแล้วนะ เดี๋ยวนี้มาตรฐานมันก็สูงขึ้นนะผู้บัญชาการเรือนจำหรือผู้คุมต่างๆเขาก็ มี คุณธรรมมากขึ้นนะ ไอ้ที่จะปล่อยให้มีคนมาฆ่ากันในคุกคงไม่หรอกนะ และคนที่จะจ้างคน ไปฆ่าคนในคุกได้นั่นไม่ต้องเป็นคนธรรมดาเลยต้องเป็นคนเงินเป็นคนรวยมากๆ เขาเรียกว่าพวกซามูไรมันมีพวกซามูไรสมมติผมจะต้องการจะฆ่าใครที่ติดคุกผมทนไม่ไหว ผมก็จะติดต่อ พรรคพวกไปพรรคพวกก็ติดต่อไอ้พวกซามูไรไป มันไม่ต้องใช้เหล็กขูดชาร์ปไม่ต้องใช้เหล็กยาวๆหรอกแค่ซ่อมอันเดียวไอ้พวกซามูไรเนี่ย มันแม่งปักคอเข้าเส้นเลือดแม่งก็ตายหาแล้ว ตายแล้ว เผลอๆแม่งใช้เหล็กเล็กๆเนี่ยแม่งปักก็ตายแล้ว ไม่มี ผมรับประกันเลยเสี่ยโป้แม่งไม่ได้โดนลอบฆ่าเพราะผมรู้จักมันดี ก่อนที่มันเฟื่องฟูนะบ้านแม่ง ใหญ่ๆนะที่ตำรวจบุกจับอ่ะมีกล้องวงจรปิดทั้งซอยเลยนะ แล้วแม่งก็บิดเงินพรรคพวกผม ไม่รู้สามแสนห้าแสนเนี่ยมันบิดเงินคือแม่งเบี้ยวไม่ใช้ เงินมีบริจาคเป็นล้านล้านแต่สามแสนห้าแสนแม่งไม่ใช้ ลูกพี่ผมก็แค่ไปทวงเงินมัน ไปทวงเงินมัน แค่นั้นเอง แม่งไปแจ้งบิ๊กแจ๊สผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสมัยนั้น นายกอบจปทุมอะ ที่เพิ่งแพ้ไปเนี่ย ไปแจ้งบิ๊กแจ๊ส แล้วก็ไปลำพึงลำพันว่ามีลูกเล็กมีนู่นมีนี่ หาว่าลูกพี่ผมลอบฆ่ามัน สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีหลักฐานอะไรแล้วก็มาเคลียร์เคลียร์แม่งก็บิดเงินอีกไม่ให้อีก นิสัยมันเป็นอย่างนี้ มันเก่งอยู่คนเดียวกับวันอยู่บำรุง ในสารระบบนักเลงไม่มีชื่อมัน ไม่มีมันไม่ใช่นักเลง เข้าใจไหม มันสร้างเรื่องอย่างนี้ไงผมเลยเชื่อมั่นว่ามึงก็สร้างเรื่องมึงไม่อยากอยู่บางขวาง มึงอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่น มึงคงมีปัญหาอะไรในคุกนั่นแหละ พอไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่เรือนจำต่างจังหวัดก็ได้ พอโทษมันห้าสิบปี แต่ไปติดเรือนจำพิเศษก็ไม่ได้โทษมันสูงไป หรือจะติดก็ได้ก็ไม่รู้มัน แต่ตอนนี้มันยังอุทธรณ์อยู่นะ ยังสู้คดีอยู่ อุทธรณ์หรือฎีกาไม่รู้ แต่ชั้นต้นหรืออะไรเนี่ยตัดสินมันห้าสิบปี คดีฟอกเงินนี่มันหนัก มันแรงแล้วแต่มันมีเงินนะมันมีเงินเยอะนะ มันยังมีเงินอยู่ มันก็ถึงแบบว่า เป็นขาใหญ่ในคุกได้ อ่ะ ก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง พอฟังดูแล้วคนแม่งไม่รู้ สมัยก่อนแม่งก็ต่อยมวยเออเดี๋ยวนึกออกแล้ว ต่อยมวยทำไปท้ากันใน ในโซเชียลนี่แหละ แล้วแม่งก็รู้กันโอ้โหไอ้พวกสักยันต์เต็มตัวแม่งแล้วแม่งต่อยมวยเดิมพันเป็นล้านหลอกคน หลอกคน เอาเงินมาแบ่งกัน แล้วต่อยก็ไม่เป็นนักเลงส้นตีนเลยว่าไม่เป็นมวย ผมอยากจะถามหน่อยไอ้นักเลงปัจจุบันเนี่ยที่แม่งคุยว่าใหญ่โตแม่งต่อยมวยเป็นหรือเปล่าวะ เห็นแม่งแบบต่อยแบบมวยวัดน่ะแม่งสาว ไอ้ห่าแล้วมาต่อยกันมึงไม่อายเหรอวะ มึงไม่เป็นมวยต้นตีนต้นมืออะไรเลย ไอ้ไม่เป็นมวยผมไม่ว่าหรอกก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมวยหรอก เพราะไม่ใช่นักมวยไม่เคยซ้อมมวยไม่เคยอยู่ค่ายมวย ก็ไม่ว่าหรอก แต่มึงไปต่อยกันให้ทุเรศสายตาทำไมวะต่อยบางทีก็หลับตากลัวต่อย เพราะนักเลงจริงๆเขาไม่ต่อยกับใคร มีเพื่อนผมคนหนึ่ง เป็นเพื่อนรุ่นน้อง ตัวเล็กๆหน้าตี๋ๆตาชั้นเดียว พูดจาสุภาพ คารวะนอบน้อม แต่ก่อนผมอยู่โต๊ะสนุกพีเพิล ผมก็เป็นขาใหญ่อยู่ที่นั่นน่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็มีเงินใช้ทุกวันวันละร้อยสองร้อยห้าร้อย พีเพิลเสาวรี ตอนนั้นผู้พันตึงมันอยู่โต๊ะสามแสน สามแสน เพื่อนรุ่นน้องผมก็มาโต๊ะ มาแทงสนุก แทงแล้วก็ ก็มีได้มีเสีย วันนั้นก็ได้ไปพันกว่าบาท และคนที่อยู่ในโต๊ะพีเพิลเนี่ย มันก็ติดเขาก่อนนะมันติดได้ แล้วก็นัดจะใช้เขา แล้วก็ไม่ใช้ ไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยรุ่นน้องตัวเล็กนิดเดียว ไอ้นั่นตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่แบบผมเนี่ย พอมันมาถึง มาถึงมันก็มายกมือไหว้ผมก่อน บอก พี่ ขอนะครับมันพูดเท่านี้ผมก็รู้แล้วล่ะ ปุ๊บ มันก็เดินไปหาบอกเฮ้ยมึง ว่าไง นัดจะให้เงินกูอ่ะ นั่นแม่งก็นู่นนี่นู่นมันเป็นคิวสองท่อน คิวสนุกสองท่อน มันก็เอาเอาคิวออกมาจากถุงแม่งฟาดเลย ฟาด แม่งลงเข้านิ่งฟันแม่งร่วงเลย แล้วก็กลับ ตัวเล็กนิดเดียว นี่นี่คือนักเลงจริง ตอนนี้ก็ทำพวก จับยี่กีทำพวก อะไรอยู่ในตลาด หวยปิงปองอะไรทำนองนี้อยู่ในตลาด จับเบนป้ายแดงมาหาผมที่พิษณุโลกทุกปี ว่าจะต้องมาไหว้พระที่วัดใหญ่มาไหว้พระพุทธจินราช ผมบอกให้คือนี่คือนักเลง นักเลงเขาไม่พูดมากเขาไม่โวยวาย ไปดูเจ้าพ่อทุกคน ที่ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้ ตัวเล็กๆสุภาพอ่อนน้อม ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเสี่ยโป้ไม่ใช่เป็นคนละเรื่อง อ่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟัง ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ผมก็อยากจะบอกพวกอินฟูทั้งหลายนะ ที่เข้ามาส่องในช่องผม ชิบหายกูเปิดตัวแล้วนะ กูเปิดตัวแล้วกูเป็นยูทูบเบอร์สายโจร บอกพวกมึงไว้ด้วย มึงจะได้รู้กัน เราก็ไม่ต้องมาขุดคุยต้นตีนต้นมืออะไร มาดูในช่องนี้แหละดูใน เฟซบุ๊ก ผมอ่ะมีประวัติผมหมด อ้าวจะบอกให้นะ ผมไม่ใช่คนดี ผมไม่ต้องไม่ไม่กลัวใครไอ้ฟ้องหมิ่นประมาทไอ้สมชายแสวงการไอ้นู่นไอ้นี่ฟ้องมาเลย <laughs> คดีจิ๊บจิ๊บ อ่ะแค่นี้ก่อนพูดแล้วแม่งขึ้น นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ใครจะชอบก็ขอบคุณไม่ชอบ ก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องช่องผมเด็ดขาด ฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆสุดท้าย จะรักผมครับ ตอนนี้มีรูปพ่อปู่ศรีสุทโธครับซึ่ง ผมไปเข้าพิธี ไหว้ครู หลวงปู่ดำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ศักดิ์สิทธิ์มากๆหลวงปู่ดำท่านปลุกเสกเอง ผมมีให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทครับ มีเก้าสิบเก้ารูปเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย แล้วก็มีพระนางพญาสยามครับซึ่ง ปลุกเสกสามวาระ สองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันครับเข้ากองทุนอิสระพล เช่นเดียวกันครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีก็หลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับได้